สวัสดีครับวันนี้ Fire D FPV พาชมสนามโกคาร์ทนะครับที่พัทยาชื่อ easykart นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่ดูสนามกันก่อน มี2สนามนะ อันนี้สนามเล็กนะ เดี๋ยวมีสนามใหญ่อยู่ตรงนู้น นี่นะครับ สนามใหญ่ นี่สนามใหญ่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนว่าเราจะเริ่มขับโกคาร์ทกันยังไง เอาละแล้วเราก็เดินเข้ามาที่ฝ่ายลงทะเบียนของการเล่นโกคาร์ทนี่นะครับอ้าวมีพนักงานมารอรับอยู่
ครับผมสวัสดีครับต้องแจ้งก่อนนะว่าของเราอ่ะจะมี 2 สนามนะครับมีสนามเล็กกับสนามใหญ่ ในส่วนของสนามเล็กเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวให้เลือก
ครับ
เป็นตัว 1 ที่นั่ง 2 ที่นั่งแล้วก็เป็นของรถเด็ก
เอามีป้ายให้ดูนี่เนี่ย
ใช่จะมี detail ให้ดูเป็นโชว์ขึ้นเป็นแบบนี้เลยก็จะมี 4 รุ่น แต่ว่าสนามเล็กจะมี 3 รุ่นก็คือรุ่นเดียว
ครับ
2 ที่นั่งแล้วก็รุ่นเด็กรุ่นเด็กเนี่ยจะต้องอายุ 7 ปีขึ้นไปแล้วก็ส่วนสูงเกิน 130 ขึ้นไปเพราะถ้าเกิดต่ำกว่านั้นไม่สามารถเหยียบเบรกกับคันเร่งถึง
อ๋อครับ
ราคาก็จะ drop กันนิดหน่อย อันนี้ก็อยู่ 499 มีเวลาขับ 8 นาที 2 ที่นั่ง
อ่า
499 เหมือนกัน 8 นาทีเหมือนกัน แต่ว่าตัวในส่วนของรถเด็กเนี่ยจะเป็น
อ่า
449 บาท มีเวลาให้ขับ
ครับ
8 นาที
อ๋อ
แล้วก็อันนี้มาเป็นสนามใหญ่
โอ้ยตรงนี้หนึ่ง สนามใหญ่
สนามใหญ่เนี่ยจะเป็นรถเร็วเลย
ครับ
อันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์
อ๋อ
ก็ราคาของเราจะเริ่มต้น 1,199 บาท
ครับ
จะมีเวลาให้ลูกค้าขับทั้งหมด 16 นาที แต่ว่าจะแบ่งเป็น2 section
ครับ
section ละ 8 นาที ก็คือขับ 8 นาทีจบขึ้นมาพักเบรก
อืม
แล้วก็ลงไปขับอีก 8 นาที
อืม
แล้วก็ของเราจะมีหลายแพ็กเกจ ทุกแพ็กเกจของเรานะครับ มันจะเป็นต่อ 1 คน ไม่สามารถเปลี่ยนหรือว่าให้คนอื่นขับได้
ครับ
แต่สามารถเก็บรอบมาวันหลังก็ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดลูกค้าซื้อเป็น 4 รอบเนี้ยครับ 1,799 ลูกค้าแถมเสื้อด้วย
ครับ
1 ตัว ลูกค้าจะได้ 4 รอบ
อืม
วันนี้จะเล่นแค่ 1 รอบ 2 รอบก่อนก็ได้ แล้วก็กลับมาวันหลังอีก
อืม
2 รอบที่เหลือเราจะมีเป็นบัตร member ให้
อยากจะถามเหมือนกันว่า8 นาทีสำหรับคนที่ขับจริงๆมันเร็วหรือมันช้าหรือคือมันเหนื่อยหรือยัง
บางคนอ่ะเขาขับรถยนต์หรืออะไรเงี้ยครับด้วยความที่พวงมาลัยมันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้น
เออ ครับ
ก็เลยแบบรู้สึกว่า 8 นาทีมันแค่แป๊บเดียว แต่ทีเนี้ยพอโกคาร์ทเนี่ยมันไม่ได้เป็นพวงมาลัยแบบ power แบบนั้น คือมันต้องใช้แรงทั้งตัว
อ่า
และคือรถเนี่ยมันรับน้ำหนักทั้งตัวคนแล้วก็น้ำหนักรถ
ครับ
เวลาขับออกไปเนี่ยมันถึงต้องใช้ทั้งกล้ามเนื้อ เวลาขับ 8 นาทีมันกำลังดีไม่เหนื่อยเกิน
อ๋อแสดงว่า8 นาทีนี่ก็คือเริ่มเหนื่อยแล้วว่างั้นเถอะนะ
ใช่
<laughs> ถ้าเกิดขับนานกว่านี้อาจจะล้าแล้วก็อาจจะเริ่มไม่สนุกแล้วเดี๋ยวรบกวนพี่นะเดินพาชมสถานที่รอบๆหน่อย
ใช่ ได้เลยครับ
ครับ
layout ดูมีสนามเล็กสนามใหญ่
ครับ
แล้วก็จะมีนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าข้าวของก็จะเก็บในล็อกเกอร์เรามีล็อกเกอร์บริการให้ฟรีมันก็จะมีเป็นแท่นศิลา
อ่า อ่า
ไว้แต่ละภาษาเลย
อ๋อ อ๋อนี่มีภาษาจีน
ใช่ญี่ปุ่น
ใช่ไหมญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่า
อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้เป็นโซนอาหรับ แล้วก็เป็นจีน
อ๋อมี
อันนี้ภาษาอังกฤษทั่วไปก็เป็นภาษาไทยสำหรับบางคนที่
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยมันหมุนได้
ใช่แล้วก็จะมีครับมีรัสเซียเยอรมัน
ไม่มีภาษาละโอ้โห
แล้วก็ฝรั่งเศส
โอ้มีทุกภาษาเลยนะครับนี่
ใช่เรารองรับลูกค้าหลายชาติครับ
สุดยอด
นี่อะไรมีเหมือนกันเกาหลีก็มีอันนี้เกาหลี
ว้าวโอเคเฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยโต๊ะบิลเลียด
ครับ ใช่ครับเป็นโต๊ะพูลไว้สำหรับเผื่อลูกค้า
โต๊ะพู เล่นฟรีไหม
เล่นฟรี
เล่นฟรีด้วย
เล่นฟรีเลยครับผม
โอ้
แล้วก็จะมีแบบว่าพวกเครื่องดื่ม
โอ้แต่เครื่องดื่มไม่ฟรี
เครื่องดื่มไม่ฟรี <laughs> ต้องเสียตังค์นะ
<laughs> แหม นี่เหมือนมาจ่ายเงินเพื่อเล่นพูล
อารมณ์ประมาณนั้นเผื่อแบบบางคนแบบกลัวความเร็ว
แล้วก็ <laughs> อ๋อ
หรือว่ารอเพื่อนรอพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้เล่นฟรี
อ๋อ แล้วทีนี้ บางคนจะกลัวเรื่องขับแล้วมันจะปลอดภัยไหมพี่
ความปลอดภัยต้องแจ้งก่อนว่าคือด้วยความที่โกคาร์ทเนี่ยครับมันเป็น extreme
เออ
คำว่า extreme เนี่ยมันจะไม่ได้ปลอดภัย 100%
อืม
แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็จะมีระบบของเรา
อืม
ก็คือโค้งอันตรายอะไรเงี้ยเราจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอย support ประจำจุดตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ของเราจะมีรีโมทตัดความเร็ว
ตัดความเร็ว
พอกดปุ่มปุ๊บรถจะ drop
รถที่ผมขับอยู่เนี่ยนะ
รอบ ใช่มันก็จะ drop ปุ๊บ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 
เอ้ย
เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเกิดอุบัติเหตุลูกค้าชนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะ
เออ
slow ทั้งสนามเพื่อไปช่วยลูกค้าที่ชนเพื่อลดความอันตรายลง
อ่า
ประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าทางในสนามเนี่ยเห็นว่าลูกค้าคนเนี้ยขับอันตรายเป็นอันตรายกับคนอื่นในสนามเราจะมีการตักเตือนก่อน
อ๋อ
ประมาณ 2-3 รอบ
อืม
ถ้าเกิดยังไม่ไหวอีกอันเนี้ยเราต้องขอสงวนสิทธิ์รับเข้าเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าด้วยแล้วก็ลูกค้าท่านอื่นๆด้วยครับ
เออ อ๋อครับ
แล้วพอลูกค้าขับเสร็จไปครบ8นาทีปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะดับนะ
เออ ครับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาโบกธงจะเป็นธงตารางหมากรุก
อ่า
นี่คือโบกให้เข้าเลย
ครับ
แล้วก็จะมีการกดรีโมทเพื่อความปลอดภัยให้ drop ความเร็วลดลงมาแล้วก็จะมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเงี้ยเป็นธรรมดาลูกค้าไม่ต้องตกใจเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
ประมาณนั้นครับผม
อย่างนี้นี่เองโอเคขอบคุณพี่มากครับที่ให้ข้อมูลครับ
ได้ผมครับสวัสดีครับ
แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับก็คือที่นั่งของผู้ชมเนี่ยสามารถมองเห็นสนามด้านล่างได้ทั่วทั้งสนามเลย ก็ถ้าเกิดเป็นครอบครัวพาลูกๆพาหลานๆมาเล่นก็สามารถดูหลานๆขับไปได้ด้วยระหว่างที่นั่งจิบเครื่องดื่มรอถือว่า friendly สำหรับ family มากๆเลยแล้วก็เป็นที่พบปะเพื่อนฝูงได้เพราะว่า เวลาเพื่อนๆขับก็จะสามารถดูได้ว่าใครขับดีขับไม่ดียังไง และไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีระบบจับเวลาที่แสดงผลลัพธ์ออกมาให้เห็นเลยว่าใครได้ที่1 2 3ตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็ให้เห็นเลยว่า ใครขับเร็วขับช้ายังไง ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมากันแล้วนะครับ แล้วพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับเราก็ลงไปที่ จุดขึ้นรถโกคาร์ทกันเลยนี่ก็ลงมาตรงนี้นะเขาจะมีป้ายบอกต่างๆ รายละเอียดบอกเรื่องความปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมเอาของทุกอย่างออกจากกระเป๋าให้หมด นะครับแล้วก็มาที่นี่ เดินลงมา เลือก หมวกกันน็อก แล้วก็มาที่จุดรอนี่นะครับมีคนรอ มีลูกค้ารอขึ้นรถโกคาร์ทอยู่ พอเราขับรถโกคาร์ทเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอา ผลเวลาที่เราขับได้เนี่ยที่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็จะใส่ไว้ที่ แท่นวางเอกสารตรงนี้นะหรือว่าอันนี้เป็นสนามเด็กนะสนามมือใหม่ นี่มีเวลาบอก เราก็จะได้รู้เวลาเราด้วยนี่นะครับ เอาละครับแล้วจุดเด่นของสนาม easykart ที่พัทยานี่ก็คือมันมีอุโมงค์ด้วยมันเป็นสะพานนะสะพานข้ามเป็นเส้นทางสนามแข่งที่ cross กันนี่มาดูมันสูงเท่าไหร่มาดู หัวเกือบชนแล้วครับ <laughs> หัวเกือบชนเลย นี่นะครับเราออกมาทางนี้ เวลาขับก็จะขับลอดใต้อุโมงค์นี้เข้าไป แล้วก็ไปวนมาแล้วก็ข้ามสะพานนี้แล้วก็ลงไปทางนู้นน่าตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเวลาขับจะเป็นยังไง